สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันเลยค่ะวันนี้หมิวชวนทำกินก็ ทำผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่ลูกชิ้นนะคะ น่าทานไหมคะ โอเคก็จะมีผักหนึ่งจานนะคะ ผักก็จะมีถั่วฝักยาวมะเขือนะคะแตงกวาญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีผักกาดหอมนะคะ มีไข่ดาวอีกหนึ่งฟองนะคะเช้าๆ กินแค่นี้พอแล้วค่ะ โอเคมาทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ เพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ ง่ายๆนะคะ ผัดเผ็ดหน่อไม้นะคะใส่ลูกชิ้น มาค่ะมาทานด้วยกันเลย อร่อยมากๆ มาทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ วันนี้ทำ ฟักผัดไข่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆอร่อยนะคะ ชอบกินหน่อไม้เป็นชีวิตจิตใจจริงๆอะค่ะ พอมีหน่อขึ้นสัก 2-3 หน่อนี่เอาละค่ะ คิดทำนู่นทำนี่กินละ คือหน่อไม้กินเท่าไหร่มันก็ไม่เบื่อเนาะ อร่อยจริง เผ็ดมากๆเลย ถ้าไม่เหมียนี่กินไม่ไหวแล้วค่ะ ไปซื้อพริกแกงเผ็ดสะดุ้งมาไง ทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดเผ็ดหน่อไม้ไม่ได้ยากนะคะเพื่อนๆมันก็ทั่วๆไปง่ายๆค่ะ ใส่ ได้หน่อไม้มาก็มาต้มนะคะ เราต้องมาทำก่อนนะคะ ขูดให้เป็นเส้นๆก่อน แล้วก็ต้มน้ำนะคะ สักรอบหนึ่งแล้วก็เทน้ำทิ้งนะคะ แล้วจากนั้นเราก็เอาลูกชิ้นเนี่ยค่ะ เอาลงไปทอดก่อนนะคะ เพราะที่บ้านจะทอดลูกชิ้นก่อนนะคะ จากนั้นพอเราทอดเสร็จแล้ว เราก็ตักขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดให้หอม นะคะ จากนั้นเราก็เอาลูกชิ้นลงไปผัดอีกทีหนึ่งนะคะ ผัด ให้เข้ากันแล้วก็เทหน่อไม้ลงไปผัดแล้วก็ปรุงรสแค่นั้นเองอะค่ะ พอเราปรุงรสได้ที่เราต้องการ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ผักที่เรานะคะ ต้องการก็คือจะมี โหระพานะคะ แล้วก็มีกะเพรา นะคะ ก็แค่นั้นเอง ใครอยากจะใส่ใบมะกรูดก็ใส่เลยนะคะ ง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เพื่อนๆทำได้อยู่แล้วนะคะ ปรุงรสนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราจะเอารสชาติแบบไหน ถ้าต้องการหวานก็เติมน้ำตาล ไม่ต้องการหวานก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ ของหมิวก็คือแค่ ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็มีซอสหอยนางรม ใส่ น้ำปลานิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่รสดีหน่อยนึง แต่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แค่นี้ค่ะ พยายามลดกินของหวานๆค่ะ อร่อย ปลูกเองนะคะ หวานเจี๊ยบเลย มะเขือก็กินจนเบื่อแล้วค่ะ ไม่หมดสักที ที่บ้านก็ทานกันง่ายๆแบบนี้ค่ะ แต่ที่บ้าน เน้นน้ำพริกนะคะ เน้นน้ำพริก แต่หมิวก็เริ่มเบื่อๆแล้วน้ำพริก ปลาทูมั่งน้ำพริก ปลาย่าง น้ำพริกกะปิอย่างเงี้ย นะคะวันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะไม่ทานได้เท่านี้ค่ะไม่ได้ทานเยอะมากนะคะเพราะว่า เมื่อเช้าก็กินกาแฟไปบ้างแล้วนะคะ ก็ทานเยอะไม่ไหวนะคะเพราะวันๆก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรอยู่แล้วอะค่ะ ออกกำลังกายเสร็จปุ๊บก็มานั่งทานข้าวนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้หมิวขอบคุณและสวัสดีค่ะ